เติบเติบเติบ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องน้องทองทีวีกับเกม Bro Fall ซึ่งวันนี้สิ่งที่ผมจะมาทำก็คือการฉุดรั้งความสำเร็จอะซึ่งถ้าเกมนี้คุณตายคุณจะกลับไปจุดเริ่มต้นเลยครับแล้วถ้าคุณเกิดตายหน้าเส้นชัยอะไรก่อนนะ ความรู้สึกมันจะแบบมันจะแบบว่าเออเพื่อนคุยกันก่อนสิเพื่อนเพื่อนคุยกันก่อนอ่ะมันจะมันจะรู้สึกแบบอ้าดูเลยเพื่อนคุยกันก่อนเพื่อนมันจะแบบอ้ามันจะแบบวิ่งมาแทบตายแต่มาตายหน้าเส้นชัยอ่ะนึกออกไหมคุณต้องเสียเวลาแทบตายเพื่อมาตายหน้าเส้นชัยเนี่ยนะใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมเพื่อนอ้าเอา อ้า เวรกรรมมันตามทันไวจังเลยวะเนี่ย โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรายังพอมีฝีมืออยู่เราน่าจะวิ่งไปเข้าเส้นชัยทันอยู่นะ เออไอไอตรงนี้หลบง่ายอ่ะวิ่งไปเข้ารูนี่อันนี้สบายไอข้างหน้าปล่อยดาวกระจายเราแค่นอนถ้าเรานอนมันจะยิงไม่โดนนะครับอ่ะ มันควรที่จะยิงไม่โดนไม่ใช่เหรอ <laughs> รีบเราต้องรีบแล้ววันนี้เริ่มเริ่มแล้วเริ่มอันตรายแล้วอืมถ้าเราเข้าไม่ทันเราจะซวยเอานะเราจะได้เล่นได้แค่ด่านเดียวแหมแล้วถ้าผมเล่นได้แค่ด่านเดียวแล้วก็มันจะเสียชื่อน้องทองทีวีหมดยิ่งไม่มีชื่อให้เสียอยู่แล้วด้วยนี่มาเทคนิคใหม่ดีกว่าเราจะรีบวิ่งไปก่อนเลยเพื่อจะได้ไอ้คนที่มันกดกับดักอ่ะมันต้องมองเราไม่ทันแน่นอนเลยส่วนตอนนี้เราก็ทำหน้าที่เดิมแล้วนะดักรอฉุดรั้งความสำเร็จ เพื่อนมาแล้วเหรอเพื่อนมาแล้วเหรอ เพื่อนเพื่อนรีบไงเพื่อนไม่มีสติอ่ะเพื่อนเลยตกลงไปอ่ะ เออเหลือแค่สิบวิแล้วไงดีไปไปไปใกล้ๆก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย เอาคานเข้าไปเลยคานเข้าไปเลยอืม อ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องนี้ด้วยสำหรับใครที่อยากมาเล่นกับผมนะครับผมขออนุญาตยังไม่ add อะไรไปนะครับถ้า add ไปเลยมันจะง่ายไป เอาไว้เจอผมในเกมดีกว่า ถ้าไปเจอผมในเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วทักบอกยังไงก็ได้ผมรู้ว่าคุณรู้จักผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ add ไปเลยคุณไม่ต้องทำอะไรผมจะ add คุณเลย add แบบ add ไปเลย add แล้วก็ทักหาทุกวันเลยด้วยอันนี้เกินไปเกินไปเออนั่นแหละขอแค่คุณเจอผมในเกมแล้วทำให้ผมรู้ว่าว่าคุณรู้จักผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ add ไปทันทีเลย add แบบ add อ่ะเออช่วงนี้อาจจะเล่นเกมนี้อยู่บ่อยๆนะครับก็ถ้าเจอในเกมนี้ผมก็จะเล่นแต่ไอตัววัฟเฟิลนี่แหละจะไม่เปลี่ยนเป็นตัวอื่นอ่ะถ้าเจอผมก็ บอกยังไงก็ได้ผมรู้ว่าว่าคุณรู้จักผมอ่ะแล้วผมจะ add ไปทันทีทันใดมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ไป ตั้งสติก่อนตั้งสติตั้งสติ มาสติมาแล้วสติมาปัญญาเกิดครับผม โดดอ่า ซึ่งเราต้องรีบวิ่งไปให้ถึงตรงจุดเส้นชัยนะครับเพื่อเราจะได้เล่นแผนเดิมครับไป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  ซึ่งคุณก็น่าจะรู้ว่าฝีมือผมน่ะไม่ธรรมดาการไปถึงเส้นชัยโดยฉับไวนั้นใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับฮึบฮึบนี่อืม ฮึบนี่ ฮึบเอ้ยเอาเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหนเอา อย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆก็ได้พาเพื่อนไปลงสวรรค์ด้วยกันน่ะ <laughs> เอา เฮ้ยเวรกรรมมันผูกมัดอะไรกันหนักหนาขนาดนี้เนี่ยไปไปไป เราเรารีบไปดีกว่า เอาเฮ้ยเข้าเส้นชัยไปสี่แล้วเริ่มอันตรายแล้ว สติ มา เรียกสติได้อีกรอบหนึ่งเพื่อเพิ่มความไวในการวิ่งและสิ่งที่จะทำนั้นก็จะส่งผลได้ดีมากขึ้น เราก็จะเริ่มพูดงงๆมากขึ้นช่างมันไม่มีอะไร ไป ไปหยุดจดตำแหน่งเดิมหยุดจดอะไรคือหยุดจดหยุดอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็เพื่อนไปไหนเพื่อน <laughs> มันมันมันเป็นความสะใจที่บอกไม่ถูกจริงๆครับคือมันมันแบบมันแบบมันชุ่มใจจริงๆ เฮ้ยมันมีความสุขสุดๆมา เรามาเติมความสุขกันต่อดีกว่าจะมีใครมาอีกไหมนะจะมีเพื่อนคนไหนหลงมาอีกไหมนะ มีใครมาไหมนะ ไม่มีจริงเหรอ จะไม่มีใครมาจริงๆเหรอ จะให้ผมยืนเก้ออย่างนี้จริงๆเหรอ เอางั้นเลยนะไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิเออ เออนั่นแหละเอาเลยเออเออเออเอา เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน เฮ้ยไอ้นี่มันรู้ทัน มันดิ้นได้ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ คนนี้ต้องเพื่อนไปไหนเพื่อนเพื่อนอยู่กับเราก่อนนะมันมันดิ้นยิกเลยไอ้นี่มันดิ้นยิกเลยมันจับยากจับเย็นเลยปล่อยไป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 เอาให้เหลือ เอาให้อะไรตตกใจหมดคิดว่าเหลือแค่แปดวิเออจะมีตั้งสิบกว่าวิยังพอทัน จังหวะนี้เราก็ดักรอกันก่อนเผื่อมีใครหลงมา แต่ดูเวลาแล้ว น่าจะไม่มีใครมาแล้วงั้นเราก็ต้องเข้าเส้นชัยกันเลยดีกว่านะไป ผ่านเข้ารอบแล้วจ้า เอาละครับด่านต่อไปจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับที่จะชี้ชะตาเลยว่าใครกันแน่ที่เป็น number one นะนะนะ อ่าใช่ผมก็เล่นไอ้ตัวนี้แหละตัววัฟเฟิลเล่นอยู่ตัวเดียวไม่น่าไปเล่นตัวอื่น ถ้าเจอก็ทักทายกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไหนหรือทางใดก็ตาม อ่าด่านนี้ผมบอกเลยด่านนี้ผมโคตรเซียนผมเล่นด่านนี้มาเป็นสิบสิบกว่ารอบแล้วเรียกได้ว่าเซียนของเซียนของเซียนของเซียน คือเมื่อไหร่ที่เจอสถานที่เนี่ยเหมือนล็อกแล้วล็อกว่าผมอ่ะจะต้องเป็นแชมป์อ่ะ คือโอกาสที่ผมจะแพ้ในด่านนี้ต่ำสุดๆขั้นแรกเราต้องไปหลบมุมๆก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นแหล่งปลอดภัยไม่งั้นมันจะ เพื่อนจ๋าจะรีบไปไหนจ๋าเรามาอยู่ด้วยกันสองคนดีกว่านะโอเคนะเพื่อนเออรอเราด้วยสิเพื่อนเอา ตั้งสติตั้งสติ ฮึบ ตั้งสติตั้งสติ เพื่อนสับปะรดจ๋าหนีไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าไปไม่ทันหรอกอีกขาดแค่อีกไม่กี่คนเอาเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนจ๋า เรามาอยู่ด้วยกันดีกว่าเนอะ